กลับมาเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าจะทำถึง 2 ประตูเลย เป็นยังไงบ้างครับนิวในเกมนี้ต้องบอกว่ายากจริงในการเยือนศรีสะเกษ
แน่นอนแล้วครับใครมาเยือนที่นี่ก็เรารู้อยู่แล้วว่าศรีสะเกษเล่นในบ้านเนี่ยเขาเล่นเต็มจนสุดความสามารถเพื่อแฟนบอลของเขาแต่ว่า ทำประตูได้เร็วมันเล่นง่ายขึ้นนะครึ่งแรกได้2ประตูมันก็เลยคลายความกดดันแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นมา
ครับ2ประตูพอใจไหมครับ
ก็พอใจใน ระดับหนึ่งครับแต่ยังไม่พอใจในก็ยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงตัวเองอยู่ ก็จะไปกลับไปปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพลาดในนัดนี้เหมือนกันครับ
แต่ก็โอเคนะครับได้3คะแนนจากถิ่นศรีสะเกษที่ต้องบอกว่ายากมาก
ใช่ครับใครมาที่นี่ได้3คะแนนออกไปนี่ถือว่าโชคดีมากๆแล้วเราก็ทำได้ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่ตามมาเชียร์ถึงศรีสะเกษเลยก็พวกคุณก็เป็นแรงส่งเสียง90นาทีให้พวกเรามีชัยชนะวันนี้ครับ
ต่อไปนี้ก็ต้องไปพุ่งสมาธิให้กับทีมชาตินะครับฝากความหวังไว้ด้วยนะครับสำหรับการเจออิรัก
ครับก็ฝากแฟนบอลครับร่วมชมร่วมเชียร์ก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันครับ
ครับรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับนิว
ครับขอบคุณครับ